อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม ROV โหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นคอมโบ4 Support แล้วก็3 Demon Hunter นะครับ เห็น คนดูคอมเมนต์เข้ามานะว่าคอมโบเนี้ยมันเป็นคอมโบแก้ทางของ Demigod นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ Demigod กำลังมาเลยคือเก่งมากนะครับ Demigod เนาะ เห็นเพื่อนเห็นคนดูบอกว่าแก้ทางเทนได้ด้วยนะสำหรับคอมโบนี้ วันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับว่าจะแก้ทางได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเนาะสำหรับ Demigod นะครับแล้วก็เทนนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ โอเคเกมนี้ก็เริ่มมาก็เป็นตัว4บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่จบเร็วตามปกตินะ ผมไม่รู้จะเอาตัวไหนมาแบกช่วงต้นเกมนะครับผมก็ เอาตัวเป็น <laughs> เอาเป็นตัวฟอเรนนะครับ ตัวเพต้าแล้วก็โอเมนเนาะ2ตัวเนี้ย มาแบกช่วงต้นเกมนะครับ ไอเทมชิ้นแรกก็ถือว่าไม่แย่เนาะสำหรับตัวของ ซับฟ้า ไม่รู้จะไหวไหม บ้านนี้เขามีเทลด้วยเฮ้ยแต่เหลือ3ตัวเลยนะ โอเมนกำลังหวดยับยับโอเคครับ ได้อยู่นะ แอนเน็ต4 support เหรอ ผมจะลงเป็นเพน่าเลยดีไหมครับ เพราะว่าคนดูเพื่อนที่คอมเมนต์เข้ามานะคนดูที่คอมเมนต์เข้ามาเขาไม่ได้แนะนำมานะครับว่า ให้ผมเล่นแบบไหนนะครับ ให้เล่น ตัวเพน่าหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็จะลองดู แทง สวย โอ้โห ฟอรินตายก่อน จบเลย ตีไป ตายอยู่ แล้วทำไม เอ้ย โกงเกิน ถามจริง โอ้โห เพต้าสู้แอสเซนกาไม่ได้ จบแล้ว ผมอาจจะใช้เป็นตัว เปน่าเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน ถ้าตัวดีแลกไม่มานะ ถ้าดีแลกมาเร็วก็อาจจะใช้เป็นตัวดีแลกนะครับ ในความคิดผมดีแลกน่าจะเก่งกว่า โห บ้านนี้ ต้องได้เป่าแล้วแหละ แทงไป สวย เป่าไป โอ้โห เป่าไม่โดนเปต้าด้วย โอ้โห โดนตีก่อนจบแล้ว <laughs> น่าจะแพ้นะครับ รอบนี้ คือประเด็นเพต้าฝั่งเขาตีก่อนไง ถ้าเพต้าฝั่งเราตีก่อน เราก็น่าจะชนะได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร มา เปน่ามาวะ
Only you can prevent blade fires.
เอาแก๊กดีกว่า โอเมนแพงไป โอเค ปั่นมาเจอเพน่าอีกตัวหนึ่ง ได้อยู่ เดี๋ยวตังค์ไม่ถึง 20 เหรียญนะครับ เมื่อกี้ก็เลยขายโอเมนดีกว่า โอเมนตัว 4 บาทไง แกก็เอาลงให้มันได้แค่ ฟอร์เรนเฉยๆนะครับ โอ้โห ไอเทม ได้อยู่มั้ง ถ้าจะมาถึงขนาดนี้ต้องไอเทมเทนนั่นแหละแบบเนี้ย โอ้ อลิส มารัวๆเลย ถ้าผมลงแบบนี้จะไหวไหม 3 นอร์แมนอะ แต่เบต้าไม่มีดวงตามันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวก็เอาดวงตาไปก่อนแล้วกัน ไหวไม่ไหวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอ้โห โดนใบด้วย มาดิ แทงไป สวย ตีไป เรียบร้อย โอเคครับ ได้อยู่ บ้านนี้แพ้ผม2รอบแล้วนะ บ้านเนี้ย โอเค โอฟมาครับ เราต้องหาพลังงานแล้วตอนนี้ มา เดี๋ยวผมลงเป็นอาร์ดูอินนะครับ ฟอเรนก็จะได้เป็นตัวของ fighter ด้วยนะ 30 เหรียญพอดีเลย เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้น 5 นะครับตอนนี้ ถ้าผมขึ้น 5 ได้ผมจะลงเป็น 3 นอร์แมนนะ แล้วก็ 2 Support นะ โอ้โห ผมลืมเอาไปเป่ากลางนะเนี่ย เรียบร้อยครับ ผมไม่น่ารอดนะ เฮ้ย แต่อาริสเอาอยู่ โอ้โห โดนแทง ฟอเรนตาย โอเค แต่เป่าไม่โดนวีล่า ไม่เป็นไร สู้สุดๆแหละ คือผมไม่ได้ขยับตัวเพต้าไปยืนกลางด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยเสียเปรียบนิดหน่อย ก็เป่าไม่ค่อยโดนใครเลย มา นาคอสว่ะ มาครับ เดี๋ยวลงแบบนี้ไปก่อนนะ ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่หัวตารางอยู่แหละ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกม4ตัว4บาทเริ่มต้นนะครับ มันก็เลย ต้องหาตัวแบกเก่งๆหน่อย แต่ผมดวงดีหน่อยก็ไปเจอฟอเรน เผาฟอเรน2ตัวเลย อย่างเช่นโอเมนแล้วก็เพต้านะครับ ฟอเรนติโน ตี เด้งเลือดขึ้นมาก่อน แทง เรียบร้อย แทง โอ้โห ไม่แทงวะ จบแล้ว อยู่ตรงหน้าลำกล้องคาเฟนี่เลยนะ ฟลอเรนติโนผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นเป็น จะขึ้นเป็นอะไรดีเนี่ย อันดับแรกเดี๋ยวผมจะรีบ อัพเวลดีกว่า รีบขึ้น4 Support ให้ได้ก่อนตอนนี้ หรือลงเป็น Demon Hunter ก่อนก็ได้นะ โอ้โห รอบนี้ผมสู้เขาไม่ได้ว่ะ เรียบร้อยครับทุกคน รอบนี้เขาเอาคืนทีเดียวเจ็บเลย 10 โอ้โห เอาคืนผมทีเจ็บเลยนะ โอ้โห มา โอ้มีเทลด้วย เทล2ด้วยนะบ้านนั้นน่ะ
Magic pervades everything.
โอ้โห เกาะสะท้อนว่ะ เกินไป ไอเทม ต้องเทนแล้วแหละจังหวะนี้ บอกเลยไอเทมเทนล้วนๆเลยเนี่ย มารีบอัพเวลก่อนนะครับทุกคน ไม่ต้องรีบ ตอนนี้เราน่าจะ <laughs> พอ ยืนระยะได้อยู่ จนถึงกลางๆเกมหน่อย แต่มันมีบ้านมีเทล2อะนี่ เราอาจจะสู้ยากนะครับ แต่ถ้าฟอเรนผม2ดาวเนี่ยก็น่าจะพอสู้ไหวอยู่ คิดว่าจะเจอบ้านนี้นะ โอ้ ถ้าจะ โอ้ บ้านนี้ว่ะ โอ้โห ชิบหาย เจอบ้านเทล เทล1นี่ว่ะ ฟอเรน เฮ้ย เอาว่ะ ซับ ไม่ได้ซับ แทงสวย โอ้โห ฟอเรนยังโหดเลย วิ่งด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 งแทงอย่างเดียว ดงดงมันคืออะไรวะ เดินดงดง โอเค เอาตัดเลือดแล้วกันนะครับผม เดินดงดง แฮ่ ภาษาอีสานวันละคำนะครับ เดินดงดง ขำตัวเองเหมือนกันนะบางทีก็หลุดภาษาอีสานบ้างนะครับ ก็มัน บางคนก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ ไม่เป็นไร ผมบางทีผมก็ลืมตัวบางทีก็ติดนิสัยไปหน่อย มา 4 Support เราต้องมาแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นเป็น4 Support ก่อนนะครับผม แล้วก็ เป็นตัว3 Norman 2 Foreign 2 Fighter เป่าขวา โอ้โห มันซ้ายแน่นอนแหละ ดูจากสถานการณ์ โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยอลิสทำงานดีอลิสทำงานดี ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมาเฮ้ย 2-4 ไม่ถือว่าลุม 4-2 ไม่ถือว่าลุมนะครับ ปรับ เรียบร้อยโอเค-10ไป ภาษาอีสานผมว่า ผมก็ไม่เคยลืมภาษาบ้านเกิดผมเลยนะครับผมบางทีผมอยาก จะพูดให้มันเยอะๆด้วยในคลิปนะบางที มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แต่บางคนบางทีในสายเกมมิ่งเนี่ย บางคนเขาก็ดูหมิ่นนะครับภาษาอีสานนะ ดูหมิ่นคนลาวด้วยบางทีอะ ไอ้ลาวไอ้ลาวอย่างเงี้ยนะ ผมเจอบ่อยนะครับในพับไม่ว่าใน PUBG หรือ ROV นะ เจอเยอะเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่เคยตอบโต้ใครนะครับ เฮ้ยฟอร์เรนต้องเอาแล้วฟอร์เรนแทง2นะจังหวะนี้โอเค เอาให้ตายก่อน ชนะอยู่แล้วผมว่า เรียบร้อยโอเคครับ มาเหมือนจะมาแล้วนะสำหรับคอมนี้ เดี๋ยวเราต้องหาอลิส2แล้วผมจะโยก อะไรนะ ลืมชื่อว่ะ โยก Demon hunter ลงนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวอลิสแบกนะ ก็อาจจะโยกตัดเลือดแล้วก็โอฟ พวกตัดเลือดให้อลิสนะครับ โอ้โหบ้านนี้อีกแล้วว่ะ เป่าทางเดิมด้วยฟึบเอ้ยโดนวิลล่าอยู่ได้อยู่ อดีตจะซ้ำรอยไหมเราชนะได้นะครับรอบนั้นนะฟอเรนแทงจ้วง ชิบหายและรอบนี้ เป่าไป ฟึบ โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> อดีตไม่ซ้ำรอยนะ มาผมขึ้น8เลยแล้วกัน เฮ้ยแต่ ได้อยู่ เอาไงดีทุกคน ถ้าผมลงเป็น2อะไรนะ2 Demon Hunter ทำไมชอบลืมจังวะ Demon Hunter เนี่ย กันเวทอะเรียกง่ายๆเลย ไอตัวกันเวทเนี่ย ถ้าขึ้นเลย มันจะไม่มีดวงตานะครับ เผ่าฟอเรนเนาะผมยังเพิ่งฟอเรนอยู่นะครับยังเพิ่งเพต้าอยู่ เพราะตอนนี้ก็น่าจะเพต้าช่วยได้เยอะพอสมควรนะ ออกไอเทม อีม้าโอ้โหบอกเลยครับมาพร้อมกันอย่างนี้ ไม่อยู่แล้วมาพร้อมกันอย่างนี้ เดี๋ยว ออกไปฟอเรนอะฟอเรนหมดยุคแล้ว ยุคฟอเรนหายไปครับทุกคนบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวใส่ผิดว่ะ ตัดเลือดให้นี่โอฟให้นี่ ซับเอ้ยเดี๋ยว ขอแยกแป๊บ เริ่มงงอยู่ ไอเทมเยอะจัด โอเคอย่างนี้ไปก่อนได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับ เอ้ยติด Berserk ด้วยมาดิ ถ้าม้าติด Berserk ก็ถือว่า เอาชัวร์เลยนะครับมีโอกาสชนะเยอะมาก แต่ถ้าม้าไม่ติด Berserk เนี่ยคือไม่เก่งเลยม้าตีเบามากนะครับ โอเคได้อยู่ ขายออกไปเลยแล้วกันเฮ้ยเทนด้วยเดี๋ยว ขายไปโอเคเกือบซื้อไม่ทัน2วิ ตอนนี้ตัวมาครบแล้วโอ้โหซับฟ้าอีก ผมต้องรีบขึ้นใช่ไหมเนี่ย คอมโบที่เพื่อนขอมาก็น่าจะใกล้ครบแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะขาดเป็นตัวเอ้ยโอ้โหดีแลกมาอีก <laughs> เดี๋ยวนะ คือจะมาแบบมาทีเดียวพร้อมกันอย่างนี้ บอกเลยฝั่งโน้นคือเหงาหงอยอ่ะ ผมบอกแค่นี้แหละ ถ้าจะมาแบบนี้พร้อมกันนะครับ เนี่ย3นอร์แมนด้วย เอาดิ โอ้ผมลืมยัดของเทนว่ะแต่ยัดให้ลิกเตอร์ก็น่าจะเก่งอยู่ นั่นไง ม้าต้องโอ้โห เฮ้ยม้าโดนหุบ ยังไม่ตายม้าไม่ตาย ม้าโดด โอ้โหม้าไม่ได้โดดเฮ้ยแต่ลิกเตอร์เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยดาวเดียวเอาหมดนะเนี่ย อย่างเจ็บ แต่มีแต่ตัวดาวเดียวหมดเลย ถ้าเหลือ2ดาวนะโอ้โหบอกเลยจุกอะแต่ละบ้านที่เจอนะ ผม ตัวสุดท้ายเพื่อนให้เล่นเป็นตัว อะไรนะ คาเฟ่นะครับ หรือว่าเทลก็ได้นะ ถ้าของดีก็ยัดคาเฟ่นะครับ แต่ผมว่าคาเฟ่อะไอเทมมันจะเปลืองหน่อย แต่ผมแนะนำให้เป็นเทลแล้วกันนะครับ เทลก็ไม่ต้องพึ่งไอเทมเยอะเหมือนคาเฟนี่นะ อาจจะเอาแค่ของตีก็ได้ 2 ดาวอย่างเงี้ยมัน ตีตีไปแล้วก็ให้มัน stun ช่วงสุดท้ายนะครับ ต้นๆไม่ต้อง stun ก็ได้ บอกเลยมาได้โดดก็จบแล้วนะ โอเค ไม่มีตัดเลือดใช่ไหมบ้านเนี้ย ไม่มีก็โดนนะครับ แตกบอกเลย เหลือเยอะขนาดนี้มีแต่ตัว5 บาททั้งนั้นอะ29อะ <laughs> มีทั้งม้า มีทั้งลิกเตอร์ดีแลกนะครับ บอกเลย แต่ว่าถือว่า comp นี้นะครับ ต้องดวงดีมากเลยนะ ที่จะตัวมาพร้อมกันแบบเหมือนผมเมื่อกี้ไง คือมันมาพร้อมกันหมดเลยทั้ง3ตัว พอผมรีปั๊บเจอเลยอะ
The universe unfolds around me.
ตอนนี้เทลก็มา2แล้ว แต่ม้ายังไม่2นะครับ ลิกเตอร์ก็ยังไม่2เทนก็ไม่2นะ เดี๋ยวต้องรอนะครับ ตอนนี้ก็ไปแล้ว2บ้านแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ เต็มหน้าเลย โอ้โห ตายเลย เกิน ม้าเขาก็ตายเหมือนกันครับ โอ้ ต้องพึ่งลิกเตอร์ โอ้ ไม่ไหวว่ะ ชิบหาย support เหมือนกันนี่ว่ะ โอ้ แต่เพต้าผมโดน เป่าเต็มหน้าเลย ม้าผมอะ เฮ้ย ไม่ใช่ ม้าโดนเพต้าเป่าเต็มหน้าเลยนะครับ แล้วผมจะพูดกลับกันทำไมวะเนี่ย สลับไปสลับมาอยู่ เริ่มงงเอง พูดเองงงเองนะครับ มา เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ให้มันเป่าไปเถอะฝั่งนั้นอะ กันเวทไปกันอยู่กับพวกเพต้าเลย ให้เป็นเป่าไปเลย คอมก็ถือว่าแปลกมากนะครับสำหรับคอมนี้ ทุกคนอาจจะต้องเอาไปลองดู ผมว่านะ เดี๋ยวผมโยกของให้เทนก่อน จังหวะนี้ต้องเทนเท่านั้นนะครับ แต่ดาวเดียวก็ไม่เป็นไร ดาวเดียวก็น่าจะโหดอยู่ ขนาดม้าก็ดาวเดียวนะครับตอนนี้ เราพึ่งดาวเดียวกันหมดเลย แต่เป็นตัว5บาทนะครับ คอมนี้ก็อาจจะโหดเพราะว่าตัว5บาทเยอะนะ4ตัวเลยนะครับ โอ้โห ทอย เดี๋ยวนะ แวนวะ แวนมาทีใส่ตัว3ตัวเลย ทอยไปแล้วกันนะครับ เทน ส่วนอันนี้แวน โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวกันแวนหน่อย เดี๋ยวแวนไม่ได้ตีนะครับ เหลือ6บ้านแล้ว มาได้อยู่บ้านเนี้ย เป่าไปเลยฝั่งนั้นอะ เล่นผมไว้เมื่อกี้เนี่ย มาดิ โอ้โห เทนสับทีหาย เอาดิ เทนดาวเดียวไม่ใช่ว่าไม่โหด ลิกเตอร์ใบอีก สวยครับ เรียบร้อย บอกเลย เหลืออย่างเยอะ โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย มีแต่ตัว5บาท 5บาทเหลือทุกตัวนะ บอกง่ายๆ เอาง่ายๆเลย 5บาทเหลือทุกตัวเลยเมื่อกี้ โอ้ย เกือบแตก
Aim.
เฮ้ย เอาว่ะ โบเคนครับ ไอเทมเปลี่ยนเกมแล้ว ลิกเตอร์ดีกว่าไหม มา ผมยัดลิกเตอร์ดีกว่านะครับ เราแค่โยกมันมาเฉยๆก็พอแล้ว เราไม่ต้องให้มันไปล้วงนะครับ มา ขึ้นไปเลย ไม่ต้องรอ ฟึบ เอาเทลลง โอเค มาครับ มา ไอเทมตีเร็วให้เทลไป ฟึบ มาเหอะ ตีเทลไม่เข้าเลยนะ กันเวทนะครับ กันเวทนะครับ แตกไปบ้านนี้ ไม่ต้องสืบเลยว่าแตกไหม แน่นอนครับ เรียบร้อย เหลืออย่างเยอะ ลบทีลบเยอะมากนะเนี่ย คือ5บาทเหลือทุกตัวเลย แทบจะทุกรอบนะเมื่อกี้ ตั้งแต่20มาเนี่ย 2รอบเนี่ย 2รอบที่แล้วเหลือ5บาททุกตัวเลย ที่ผมสังเกตนะครับ เพราะว่านอกนั้นผมไม่ได้สังเกต โอ้โห เหลือ3บ้านว่ะ เฮ้ย เทล2เว้ย มาดิ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้เทลดีกว่านะ เดี๋ยวเทลอยู่ไหนวะ โอเค เทลจะได้ถึกๆหน่อย ยืนนานๆหน่อยแล้วกัน บ้านนี้โดนบอกเลย นี่ เอายืนหน้าไปเลย โอ้ มาหลอดว่ะ ชิบหาย มาครับมาลุ้นกัน เจอจนได้บ้านนี้แหละเล่นไว้เหรอ เล่นผมไว้ไง โอ้โหลิกเตอร์ดูดิ ลิกเตอร์ไปป่วนแนวหลังอะคือใบ้หมดเลย เรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบ โอ้โหเกือบแตกนะ40เนี่ย
The door to another dimension opens now.
ปึ๊บเหลือ9 44เหลือ9อ่ะเอาดิ
Worry, I won't bite.
ทำเป็นเล่นไปไอ้คอมโบคือ ในความคิดผมนะทีแรกอ่ะผมไม่คิดว่าจะมี damage เยอะขนาดนี้นะครับ แต่พอมีม้ามีเทน แต่อลิสเนี่ยก็ ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับอลิสมันใบ้ได้นะครับตัวใบ้ก็มี2ตัวเลยลิกเตอร์แล้วก็อลิสนะครับ เนี่ยเห็นไหมคืออลิสดีมากดึงมาปั๊บอลิสใบ้เลย ลิกเตอร์ก็ช่วยนิดนึงนะครับช่วยใบ้อยู่ มาดิ โดดไปมะโอเค เรียบร้อยโดนเทลตันเนี่ยครับ คือเทลก็มันเอาดีช่วงท้ายๆนะครับเพราะว่าถ้าเขามีทอย15วิเนี่ยเราเทลเราตันไปก็เท่านั้นนะ แค่เทลต้องอยู่ให้ถึงหลังจาก15วิไปนะครับโอ้โห30คิดเอาดิ เฮ้ยบ้านล่างก็แตกเนี่ย คือคอมโบอะไรครับเนี่ยแต่โหดจริง เอาจริงนะผมว่าโหดเลยคอมโบเนี้ย ก็อยากให้ลองไปเล่นดูนะครับเนี่ยตบบีดเดย์ได้ อันนั้น support อะไรวะนะ ลืมลงตัวหรือเปล่า ลงมั่วเปล่าแล้วมาติด top 2ด้วยนะ ดูดิ คือลงมั่วมั่วมากคนเนี้ย แต่คนที่3เล่นดีนะครับ คนที่3เล่นดีแต่ มันอยู่ที่ comp นะครับอันนี้ คือแก้ทางบีดได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ดูไปดูมานะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็ทยอยทำที่เพื่อนคอมเมนต์กันเข้ามาก่อนนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ 5-6 คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทยอยทำให้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ